เมีย
อะไร
หิวข้าวมีอะไรกินบ้างเนี่ย
มาม่าไง
ไปทำกับข้าวให้กินหน่อยไปมาม่าเบื่อแล้ว
ทำเองไม่ได้หรือไง
เร็วๆฉันอยากกินปลาทอดแล้วนี่เอาสายยางพาดรถมิลาดเลยเหรอเนี่ยฮะ
จะให้ทำไง
ลอดใต้ท้องรถสิลอดไปทั้งตัวเลยจะได้โชคดีด้วย
ทำให้กูดูดิ
<laughs> อยากกินปลาทอดไปทอดปลาให้หน่อยไปฮังกรีซีฟู้ดเอาปลาลงมาจากช่องฟิตให้แล้วเร็วไปทำเร็ว
เดี๋ยวรดน้ำต้นไม้ให้เสร็จก่อนต้นไม้เดี๋ยวเหี่ยวหมดแค่กูเหี่ยวคนเดียวก็พอแล้วต้นไม้อย่าเหี่ยวตามกูเลยสงสาร
ระหว่างไปทำปลาทอดให้ฉันเดี๋ยวนี้กับหาเมียน้อยมาช่วยทำปลาทอดอยู่กันสองคนจะเอาแบบไหน
กูก็ชวนเลิกหลายรอบเนาะก็ยังไม่ยอมเลิก
<laughs> ไปทำเดี๋ยวนี้หิวแล้วไป
อย่าท้ากูนะ
ไปทำเดี๋ยวนี้ไป
เราไม่ได้หุงข้าวมากี่ปีแล้วอะ
หลายปีแล้ว
กระป๋องข้าวก็ไม่รู้อยู่ไหนเอาตวงเป็นถ้วยแล้วกัน
ใกล้เสร็จยัง
เสร็จได้ไรยังไม่ได้อุ่นข้าวใส่ไป2กระป๋อง อันนี้เนี่ยเป็นข้าวหอมมะลิแท้ร้อยวันพันปีไม่เคยคิดจะหุงข้าว
ทำอะไร
ข้าวมันติดในถ้วย
แล้วทำไมไม่ใช้น้ำจากเครื่องกรองน้ำฮะ
แล้วมึงจะเอายังไง
ใช้น้ำล้างจานเนี่ยนะสาวข้าว
แล้วไงอ่ะใครเอานั่งกินข้าวกันวะ แม่อ้อยสอนเหรอคะแม่อ้อยมาตอบหน่อยสิฮะถ้าข้าวเป็นห่อๆอย่างนี้เนี่ยเขาบอกว่าบางทีก็ไม่ต้องซาววิตามินจะออกไปเด็กอะไรไปก็สมองก็ยังเท่าเดิมนะคะเพราะแก่แล้วไม่น่าจะมีการพัฒนามากยิ่งขึ้นอะไรขนาดนี้แม่บอกว่าให้ประมาณ1ข้อนิ้ว <laughs> ถ้าข้าวไม่สุกก็ด่าใครด่าแม่นันทาสิ
โอ้ดีนะที่แม่สอนอย่างนี้ถ้าแม่สอนว่าวัดด้วยหนึ่งข้อนิ้วเท้าที่ทำไงเนี่ย
ก็ตีจุ่มเลยนะคะกอด
ใกล้เสร็จยัง <laughs>
เดี๋ยวเขาคิดว่าเป็นพระมหาเทวีเจ้าแม่อย่าวีน <laughs> ฮังกรีซีฟู้ดก็เข้าละหนึ่งนะคะเป็นเนื้อปลาสดจากทะเลเลยซึ่งเป็นปลาอินทรี
ของน้องหมอโทนี่
ถูกต้องฮังกรีซีฟู้ดออกฮังกรีตลอดเราจะมาทำเมนูพิเศษเราจะไม่ทอดน้ำปลาเพราะอะไร MadamPam เป็นความดันสูงนะคะไม่ใช่ความดันสวยนะคะอ๋อ ตายแล้วกูก็ว่าอยู่ทำไมเนื้อปลามันแปลกๆลอกคราบเหรอไม่ใช่นะคะอันนี้เนี่ยเป็นการห่อเพื่อความสะอาดนะคะกันฟอร์มาลีนออกนะคะ
<laughs>
ได้สดใหม่เสมอ
ดูสภาพครัว
สภาพครัว
สกปรกไหมเนี่ย
เบลอไปสิแล้วก็ใช้ปลานะคะกับซอสพริกไทยดำเพื่อหมักปลาปกติเนี่ยเขาจะใช้เกลือใช่ไหม
แล้วสุขอนามัยอยู่ไหนใช้นิ้วปาดเลยเนี่ยนะ
อ่ะมึงเอาตีลูก
<laughs> แล้วเมื่อกี้รดน้ำต้นไม้เดี๋ยวล้างมือยัง
เนี่ยหุงข้าวเดี๋ยวมึงคิดว่ากูล้างมือยัง
ล้างมือกับข้าวเนี่ยนะ
กูล้างมือก่อนเลย เราเป็นคนชอบกินปลาทอดไงแม่จะทอดปลาทาเกลือแล้วก็ทอดปลากระบอกแต่ตอนนี้ก็คิดถึงแม่แหละไม่ได้กลับบ้านมาปีนึงกูหาปลากระบอกในกรุงเทพไม่ได้อ่ะอันนี้เนี่ยเป็นซอสปรุงรสสำเร็จนะคะเราก็จะคลุกๆไปอย่างนี้แล้วเดี๋ยวช่วงเวลาที่เราคลุกเนี่ยเราก็จะไปทำอย่างอื่น
อ่า กินได้ยัง
อ่ะดูดนิ้วสิ แน่จริงดูดนิ้วสิ
<laughs> ไม่เอา
เราเอาปลากระพงเนี่ยมาทอดด้วยแล้วกันนะคะจะเอามาคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็หมักไว้แป๊บหนึ่งจะทอดขมิ้นกูก็ไม่รู้จะไปหาขมิ้นจากไหนรัฐบาลคะขอเถอะค่ะให้เคอร์ฟิวสักประมาณ 4 ทุ่มไม่ได้เหรอ
อยากได้ขมิ้นเหรอแป๊บหนึ่งนะ
อะไร
อ่ะขมิ้นตาอภัยภูเบศร
อะไร อันนี้มันสำหรับไล่ลมไม่ใช่เหรอ
ก็แกะสิแกะแคปซูลแล้วก็โรยลงไปในปลา
ได้เหรอ
ก็ขมิ้นเม็ดละ100%
ขมิ้นแท้ 100% เราจะลองดูนะคะ
หรือจะเอาฟ้าทลายโจร
ฮะ กันโควิดด้วยเหรออย่างนี้เหรอปลาทอดขมิ้นแคปซูล ใส่ไปแดกได้ก็แดกแดกไม่ได้ก็ต้องแดกเพราะว่าไม่มีอะไรจะแดกแล้วนะคะ เอาออกยากเหลือเกินนะมึง
อืม
ปลาทอดสมุนไพรยาอภัยภูเบศร กระเทียมเนี่ยเราก็จะซื้อแบบอย่างนี้มาแล้วก็แบบสำเร็จอย่างนี้นะคะปอกไหม ไม่ปอกแต่เราล้าง ทุบแล้วมันจะหอมไง หอมทุบกระเทียมมาทำยังไง
ทำไง
ที่บีบมะนาว <laughs> ใส่แล้วคราวนี้ก็บีบค่ะ บีบเพื่อให้อะไรคะมันแตกมันหอมไม่ต้องทุบทุบก็กระเด็น เนี่ยอย่างนี้แล้วก็ค่อยหั่น
อืมฉันดีใจจังเลยที่เธอมาเป็นช่างแต่งหน้า
ทำไมอ่ะ
ถ้าเธอไปเป็นแม่ครัวแล้วก็ฉันว่าโดนฟ้องหมดตัวแน่เลย
ฟ้องเลยล่ะ
ทำลูกค้าท้องเสีย
โอ้ยลูกค้าท้องเสียนะกูไม่มีชีวิตรอดมาถึงตอนนี้หรอกเพราะแม่กูก็ทำอย่างนี้
<laughs>
<laughs> กูน่าจะตายตั้งนานแล้วนะคะเธอ
อะไร
มันจะระเบิดใส่ฉันปะเนี่ยไม่หม้อข้าวเนี่ยเพิ่งซื้อมา มันจะระเบิดใส่ฉันไหมเนี่ยหรือว่าใส่น้ำเยอะเกินเหรอ
เอางี้เราถอยมาดีกว่าไปถอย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 
น่ากลัวเลยเนี่ยหรือว่ามันจะมีผีสิง
<laughs> เธอก็อยู่ตรงนี้เธอยังไม่ได้ลงหม้อซะหน่อย
อาจจะไม่มีแค่ผี MadamPam ตัวเดียวอาจจะมีผีอย่างอื่นหรือเปล่ากระดุกกระดิกได้ด้วยอ่ะ เจนสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างแล้วค่ะท่านผู้ชมขา
ทุบมันแล้วทำไมต้องสับอีก
เรื่องของกู
ขอบใจจ้ะ
ถ้าใส่ไปทั้งเม็ดเนี่ยมันจะไม่หอมการบีบเนี่ยมันทำให้มันหอมการใส่เปลือกไปเนี่ยจริงๆถามว่าดีไหมเหรอเราก็ว่ามันไม่น่าจะดีนะ
แต่ยังไงเธอรีบหั่นได้ไหม
ทำไม
ฉันเสียว
เสียวอะไรกลัวผีเข้ากูเหรอ
กลัวมันระเบิด
โอ๊ยทำไรอ่ะ
มัน มันเคี้ยว
ทำไมถึงไม่ยอมเลิกกับฉันสักทีทะเลาะกันตั้งหลายรอบแล้วเนี่ยแล้วทุกคนจะคิดว่ากูสร้างภาพตลอดเลยเนี่ย
แล้วถ้าเกิดฉันเลิกไปเนี่ยฮะฉันจะอยู่ยังไงฮะ
ก็อยู่กับแม่เธอสิ
<laughs> ฉันมีเมียคนเดียวนี่ฉันก็ต้องอยู่กับเธอสิฉันเป็นผัวเธอนะ
ฮะ แล้วมึงจะเอาเมียกี่คนมึงจะอยู่รวมกันเป็นฮาเร็มเลยหรือไง
ฉันเป็นผัวเธอนะเธออย่ามาใช้คำพูดแบบนี้กับผัวเข้าใจไหม
แบบนี้ก็ได้เหรอ แล้วระหว่างรอนะคะถามว่าทำอะไรจะมาทอดกระเทียมก่อนเพราะว่าอะไรถ้าใส่ไปในรวดเดียวเนี่ยมันจะไหม้น้ำมันเมล็ดดอกทานตะวัน
ตามรดก
ตรามรดกนะคะเหมือนวิทยวัฒน์แหนมเนือง <laughs> แป้งมันยี่ห้อโกกี
MadamPam ครับ
อะไรคะ
อันนี้แป้งเบอร์อะไรครับ
อ๋ออันนี้เหรอคะแป้งเบอร์ที่โรยเด็กอะค่ะ <laughs> เราก็จะคลุกแป้งไปเพื่อที่ว่าให้หนังปลาเนี่ยก็จะค่อนข้างกรอบนะคะและสำหรับใครเนี่ยที่อยากจะได้ปลาสดๆใหม่ๆนะคะอาหารทะเลแทบทุกอย่างเลยฮังกรีซีฟู้ดปลาสดจริงอร่อยจริงนะคะสั่งออนไลน์แล้วมาส่งถึงหน้าบ้านเลยนะคะ
บอกว่าอร่อยจริงอ่ะกินสักคำยัง
อ่ะดูด
โอ้โห
ตกใจอะไร
นึกว่าจะกระเด็น
ฮะไม่กระเด็นหรอกเอาหน้าไปอังสิ อันนี้ก็คือกระเทียมที่เราเตรียมไว้
ฉันพูดว่ายังไง
อะไร
เวลาทอดของอ่ะให้เปิดเครื่องดูดควันด้วยเดี๋ยวบ้านเหนียว
ก็คั่วไปเลยสิคะกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ทิ้ง <laughs>
ทำไมต้องคั่วทอดไปเลยไม่ได้เหรอ
แม่บอกว่ามันจะไหม้อ่ะทำไรเนี่ย
มาเซลฟี่ไงเดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าฉันเป็นผัวเธอ
สงสัยต้องโชว์รอบหน้าเนี่ยทำคลิปมีเพศสัมพันธ์แล้วล่ะ
<laughs>
<laughs> สำหรับใครนะคะที่ทักบอกว่าเนี่ยทำไมตัวจริง MadamPam สวยจังเลยก็คือมีแต่คนชมนะถ้าเจอตัวจริงเพราะว่าอะไรคะเขาไม่กล้าด่าใครก็แล้วแต่ที่มาด่าเราบอกว่าเนี่ยแก่ก็แก่แต่งหน้าก็ไม่สวย
อืม
ไปถ่ายกูไกลๆได้แล้วเนี่ยกูอายตัวเองแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
อ่า
เราเนี่ยสภาพเปลี่ยนแปลงไปขนาดนี้ทำไมคุณวิทย์จังลาหลายคนก็บอกว่าอาจจะเป็นเงินในกระเป๋า MadamPam หรือเปล่า แล้วคุณคิดว่าไง
อืม ผมรักเมียผมตั้งแต่ตอนที่เมียผมกับผมยังไม่มีอะไรกันเลยครับ
ใช่ไหม
เอ้ยไม่ใช่หมายความว่ายังไม่มี
ยังไม่มีเงินเก็บ
ใช่ครับจนทุกวันนี้เนี่ยก็ยังไม่มีอะไรเหมือนเดิมก็ยังรักกันอยู่ครับ
นะบางคนก็แบบว่าบูลลี่หุ่นบูลลี่หน้าตาบูลลี่ความสวยเพราะอะไร MadamPam ไม่ได้ทำศัลยกรรมหน้าตาเนี่ย original มากใกล้เน่าแล้วเห็นใจกูบ้างกูแต่งได้หน้าขนาดนี้เนี่ยก็บุญแล้วแฟนคลับเราเขาจะเข้าใจนะมีแต่มึงเนี่ยแหละที่ไม่เข้าใจ กัดกูอยู่นั่นแหละอ้วนบ้างละไม่สวยบ้างละทำไมไม่ดูแลตัวเองด่ากูขนาดนี้เนี่ยแฮชแท็กสภาพเป็นยังไงถ้ากูไม่สวยจริงอะคุณวิทย์คงไม่เอากูหรอก
ทำไมมีแต่กระเทียมแล้วปลาอะไรอยู่ไหนจะกินปลาไม่กินกระเทียม
โอ๊ยไม่ทันทอดเลยใส่น้ำมันไปก่อน
โอ้ยนี่จะต้มหรือจะทอดไหลเยอะขนาดเนี้ย
ถ้ามึงคิดว่าต้มกูเรียกว่าต้มก็ได้ปลาต้มไม่ใช่ปลาทอด
<laughs>
อะไรอย่างเงี้ยดีใจยัง
ดีจ้ะ
รู้สึกดียัง
ดีจ้ะ
ถามทำไมใส่ทิชชู่รู้ป่ะ
ทำไม
เอาน้ำมันออกไง
จะ
คุณก็
แล้วจะเอาออกทำไมถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องใส่น้ำมันตั้งแต่แรกสิ
มึงจะอะไรกับกูนักหนา พอกันเลยกับอีนั่นน่ะ กัดกูอยู่นั่นแหละถามว่ามึงมีความสุขสักเหรอที่มึงกัดกูเนี่ย
มี
งั้นมึงกัดกูตามสบายเลยกูจะไม่ตอบโต้แล้ว
เงียบเงียบเงียบ
แหม เราตักชิ้นใหญ่ลงก่อนเลยละกัน
เดี๋ยว
อะไร
ฉันกลัวน้ำมันกระเด็น
มาใส่ให้หน่อยทีฉันก็กลัวน้ำมันกระเด็น
<laughs>
เราใส่ไปด้วยความท่วม แล้วบางคนถามว่าทำไมไม่ใส่หม้ออบลมร้อน มันก็น่าจะเละเทะน่าดูนะ จริงๆเนี่ยถ้าหม้ออบลมร้อนเนี่ยสำหรับคนรักสุขภาพมันก็พอได้ แต่ถามว่ามันอร่อยไหมมันก็ไม่อร่อย
อ่า
ดังนั้นเราเอามาทอดก่อนแล้วเดี๋ยวเนี่ยพอใกล้สุกเนี่ยเราก็จะเอาขึ้นพอเอาขึ้นปุ๊บเนี่ยเราก็จะไปไล่น้ำมันในหม้ออบลมร้อนนะคะสำหรับใครที่รักสุขภาพ
ใกล้สุกยังหิวแล้ว
สุกแล้วค่ะแดกเลยค่ะ
<laughs>
ก็ไม่กลิ่นมันแปลกๆเนี่ยกินได้เนี่ย
ขมิ้นเหรอ
<laughs> แปลกๆอ่ะ
ตายแล้วเขาจะฟ้องเราไหมเนี่ยงั้นเราต้องเปลี่ยนชื่อแบรนด์เป็นขมิ้นตาอภัยภูเขา
ฮะ อภัยภูเขาละหนึ่งนะคะรอ
โอ้ อันนั้นมันไหม้ใช่ไหม
โอ้ยดอก มันจะแดกได้ไหมเนี่ย กูจะทอดต่อหรือพอแค่นี้เนี่ยเอาเละตุ้มเป๊ะไปหมดแล้วชิบหายหมด แล้ว
โหถ้าฉันรู้ว่าเมียฉันมีฝีมือในการทำอาหารขนาดนี้นะ
เธอจะไม่ชวนให้ทำเลยใช่ไหม
อ๋อฉันจะสั่งข้าวมากินก่อนเลย
รอกูตื่นอยู่พอดีเคอร์ฟิวอะแหละ
เอ้าไม่แล้วยังจะทอดต่ออีกเหรอ
ฮะ หนังเกียมก่อนหนังเกียมก่อน
แง้มให้ท่านผู้ชมดูหน่อยสิ อือหือ
ปลาครึ่งหนึ่งไหม้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ปลามันตายแล้วก็ยังไปลงโทษมันอีก
ก็แหม่นะอย่ากัดกูนักเลยสงสารกูเถอะผัวขา
ตอนแรกก็ดูไม่น่ากินตอนนี้เริ่มหอมแล้วเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเราจะตักนะคะ ติดเละเทะไปหมดแล้วค่ะ ความชิบหายจะมาเยือนติดกระทะเละเทะไปหมดแล้วค่ะแต่ปลาของเขาสดจริงค่ะเนื้อไม่ยุ่ยเลยนะคะ
<laughs> ทำไมมันเละเทะอย่างนี้ฮะ
ก็ไหนบอกดูที่รสชาติล่ะ
<laughs> ทีนี้ก็ใส่เข้าไป เกิดอะไรขึ้น
พอปิดฝาแล้วน้ำมันหยดลงไปแล้วมันก็กระเด็นน่ะ
โถ
ลองดูก่อนค่ะน้ำจิ้มซีฟู้ด นะคะน้ำจิ้มไก่ค่ะตราแม่ ไม่ใช่แม่กู <laughs> ใส่ลงไปผสมกันเพราะว่าเราไม่กินเผ็ดไงกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ต้องกินถ้าใครแบบว่าชอบแบบหอมกระเทียมเนี่ยก็หั่นกระเทียมใส่ด้วยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ
แสดงว่าถ้าเราชอบอะไรเราก็ใส่อย่างนั้นลงไปในน้ำจิ้มได้ใช่ไหม
ใช่
ฉันชอบเฉาก๊วยที่ฉันต้มเองใส่ผสมน้ำจิ้มไปด้วย
งั้นมึงตักแล้วน้ำจิ้มราดง่ายจะง่ายกว่า
<laughs>
ทำไมมันพังพินาศอย่างเงี้ยจะแดกได้ปะเนี่ย
เอาลงจานยังไงก็ต้องกิน
น่าจะแดกได้แล้วนะคะเอาหลุดเป็นชิ้นๆแล้ว
ก็ลงกระทะเนี่ยฉันว่าคลิปนี้จะเพิ่มยอดขายให้ Hungry Seafood พอทอดเสร็จปุ๊บ
แต่ตอนเนี้ย
<laughs> ยอดขายตก
มันหลุดเป็นชิ้นๆอย่างนี้ล่ะคะ Hungry Seafood แดกได้เพราะอะไรคะหิวมากเหมือน hungry ที่แปลว่าหิวโรยหน้ากรอบเกลือน ความน่าเกลียดของมัน โรยหน้าแดกได้ก็แดกแดกไม่ได้ก็รอพรุ่งนี้ <laughs> เพราะตอนนี้เคอร์ฟิวแล้ว เสร็จไปเรียบร้อยแล้วค่ะปลาทอดขมิ้นอภัยภูเบศร
ฉันถ่ายอย่างเดียวได้ไหมฉันไม่กินได้ไหม
เรื่องของมึง เนี่ยเอาน้ำจิ้มเนี่ยไปกินกับไอ้เฉาก๊วยนั่นน่ะ
<laughs> นี่คือเมนูที่มีชื่อว่าปลาทอดนรกโลกัน
ปลาทอดจากคนชั่วว่างั้นเถอะ
<laughs>
กูนี่อะไรก็ไม่ดีสักอย่างนึงเลยนะ กินข้าวนะคะจากปลาทอดจากนรกของMadamPam
อันนี้คือปลากระพงใช่ไหม เฮ้ย
อะไร
รูปร่างดูไม่น่าอร่อยแต่อร่อย
หรอ
กรอบกรอบ
นะคะท่านผู้ชมขาสรุปเนี่ยอาหารนี้นะคะมาจากสวรรค์กว่าจะทอดเสร็จกว่าจะทำเสร็จชั่วโมงหนึ่งนะคะแล้วถามว่าทำไมถึงอร่อย เพราะหิว
อันนี้คือปลาอินทรีใช่ไหม
ปลาอินทรี
ต่อไปปลาอินทรี
รอดตายแล้วใช่ปะ
เนื้อนุ่มมากอ่ะ
หลังเคอร์ฟิวเรียกกูตั้งแต่3 ทุ่มตอนนี้4 ทุ่มเพิ่งได้แดกนะคะถือ4 ทุ่มครึ่งด้วย
ไม่ต้องเคี้ยวเลยครับกัดปุ๊บละลายปั๊บเลยเอ้ยเจ๋ง
แสดงว่าปลาเน่าแล้วสิ
ดูเนื้อข้างในดิข้างนอกถึงแม้ว่าหนังมันจะดูไหม้แต่ข้างในมันขาวจั๊วะเลยเนี่ย
แสดงว่าข้างในไม่สุก <laughs> เดี๋ยวนะแล้วเดี๋ยวนะย้อนไปกลับไปดูเมื่อกี้เราใส่
<laughs>
อภัยภูเบศรขมิ้นชันไปด้วยนะคะเป็นสรุปเป็นปลาทอดกระเทียมขมิ้น
แล้วถามว่าชอบปลาไหนมากกว่าชอบปลาอินทรีมากกว่าครับเพราะว่าเนื้อนุ่มกว่า
นะ คุณวิทย์จะไม่เป็นโปลิโออีกต่อไปนะคะเพราะได้รับสารไอโอดีนจากท้องทะเลอย่างแน่นอนปลาอินทรีจาก Hungry Seafood นะคะ
แล้วเธอไม่คิดจะชิมเหรอ
ก็ให้กูถืออยู่เนี่ยสภาพกูเนี่ยนี่ถ้าให้เห็นเนี่ยเอ็นอยู่เนี่ยหลังกูจะกระเด็นอยู่แล้วเนี่ย นี่เมื่อกี้สภาพกูนั่งอย่างเงี้ยแล้วก็ถือไม้ถือกล้องไม่น่า
เอาปลาอินทรีก่อนเลยสิอร่อยจริงอร่อยจัด
ดูนะคะ
เนื้อมันนุ่มมากอ่ะ
ด้วยเนื้อปลาเนี่ยขาวสะอาดบริสุทธิ์มากเลยเนื่องจากเขาแช่ไฮเตอร์ก่อนส่งนะคะ
<laughs>
เปลี่ยนเป็นเชฟกระทะเหล็กแล้วเหรอ <laughs> ลงกินกับกระเทียมด้วยอร่อย
เป็นไงเป็นไง
เฮ้ยอร่อยว่ะ
เออเนาะอร่อยมากมันผิดกับรูปร่างหน้าตาเลยอ่ะ
เดี๋ยวกูต้องไปพัฒนาหน้าตามากกว่านี้แหละดูสิเหมือนMadamPamเนี่ยใครว่าไม่สวยไม่สวยก็คือไม่สวยแต่อร่อย
กินปลากระพงอีกด้วยปลากระพงปลากระพง
โอ้ยใส่กระเทียมเยอะๆอร่อยนะคุณ
โอ้ เหลือเชื่อเลยอ่ะเนี่ยเขาถึงได้บอกกันไงว่าอย่าตัดสินอะไรที่ภายนอก
ใช่ไงไอคนที่ด่าMadamPamอ่ะคิดว่าหน้าตาสวยไงแต่พอเอาจริงๆอ่ะหลวม <laughs> แต่ถามว่าMadamPamเนี่ยไม่สวยแต่ถามว่าอะไรอร่อยมากถามฟิตเหรอครับกว่ามันนิดเดียว <laughs>
อร่อยเนาะ
ได้ยินเสียงความกรอบไหม
ปลากระพงกรอบส่วนปลาอินทรีนุ่ม
เฮ้ยมันกรอบนอกนุ่มในเมื่อกี้เราใส่แป้งไปด้วยไง
อันนี้ให้5 ดาวเลยครับ
เหรอ
แต่เสียดายอย่างเดียวของทอดกินเยอะมากอ้วน
เพราะเมื่อกี้ไปใส่หม้ออบลมร้อนแล้วไงเอาน้ำมันออก
<laughs>
เขาขายหมดทุกอย่างนะมีกุ้งมีหอยมีปูมีปลาครบหมดทุกสิ่งอย่างนะคะ
เข้าไปดูที่เพจเอง
เข้าไปดูในเพจแล้วกันนะคะที่
Hungry Seafood
Hungry Seafood เดี๋ยวก็ไปติดตามกันนะเดี๋ยวMadamPam ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะอาหารสำหรับหลังเคอร์ฟิวเนี่ยคือดีมากพี่ประยุทธ์คะไม่ต้องมากินกับน้องนะ
<laughs>
<laughs>